ดานะคะ วันนี้นะคะ ดาก็จะมาสอนน้องเอวานะคะทำสมาธิอีกวันหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราทำไปได้2วันที่แล้วนะคะ กับน้องเอวาปกติดาจะสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้ว แต่สมาธิ ดาพยายามจะทำทุกวันอยู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่อะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ดาจะตัดต่อเยอะ แล้วก็ถ่ายคลิปเยอะ นะคะ ก็จะมีแบบว่าตัดคลิปวนไปอาจจะนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็หมดแรงไปนะคะ ดาก็หมดแรงไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประมาณใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะคะ ว่าน้องเอวากบดาเนี่ย จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ดาพยายามจะไม่ให้ถึง10นาที คลิปที่แล้วเนี่ย ดาทำประมาณ10กว่านาทีนะคะ เพราะแต่ว่าดาตัดไปตั้งเยอะต้องตัดออกไม่งั้นอ่ะยาวไปนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะว่าน้องเอวาจะนั่งได้นานแค่ไหน ถึงแม้ว่าเขาใช้ความเงียบก็ถือว่าโอเคนะคะ ลืมตาไม่เป็นไร นะคะ ใช้ความเงียบ We gonna learn นะคะ we gonna learn to do meditation. This Ava to do meditation. We'll see if how long she can sit still, about 5-10 minutes. Okay, let's see. Ava, come on. Come on, Ava. No more sounding, no more playing. Keep sit down and still. Stop everything for now, okay? Only 10 minutes, okay? Ava นะคะ เริ่มงอแงแล้วนะคะ Only 10 minutes and then mommy open for you, okay?
Mommy, you want to open it? You want it now?
Only 10 minutes, okay? Let's say hello everyone. Look นะ อันน่ะ อันน่ะ <laughs> หลังจากที่คือค่อนข้างจะงอแงวันนี้ค่อนข้างจะงอแงอยากดู ใน YouTube นะคะ คือดาไม่ได้ให้เข้าดูทุกวัน ถือดูก็เป็นช่วงนะคะ ก็เลย จะงอแงนิดนึง Come on, this about 10 minutes.
Why?
Let's say do
Why?
meditation.
Why?
You got this jumper already. It's really warm, and this one, mommy needs a warm. Okay, let's sit down for 10 minutes, okay? 1, 2, 3.
But
ประมาณไม่กี่นาทีนะคะ นะประมาณ 3 นาที
Mommy, all done?
น้องเอวานะคะ ค่อนข้างที่จะไม่นิ่งวัน
Mommy,
นี้
Mommy, all done?
because you not done a good one, so mommy have to
Mommy,
mommy ต้องทำโทษ
Mommy, it will,
ดีดีดี
no, it will win.
มามีวีนเห็นพุงแล้วอ่ะ
Mom, Mommy, no, it will win.
คลิปนี้นะคะ ดานั่งได้
Mom, I tell you that it will win.
ประมาณ 3 นาที ฮะ
It will win.
How?
It will win. It will buster. Mommy, eat it.
กังจะ กินพุง
No, it. No, eat it there.
ดูดิค่ะพุง
No, eat my corn.
โอเค
Break it me.
โอเค
Look, there's the fruit.
โอเค I know mommy just joking.
Mommy joking. Mommy.
โอเค
Mommy, go.
6-7 นาทีแล้วนะคะ
Mommy, Mommy, go joking.
พยายามจะไม่ให้
Mommy, go
เยอะ แล้วก็ไม่อยากจะตัดด้วย
joking.
ก็แค่เพียงแค่
Mommy, play hide and seek.
ใส่ลูกเล่น Not now.
I wanna watch.
<laughs> นี่นะคะเดี๋ยว
I wanna watch.
เรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ประมาณ 7 นาที แล้วก็ประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ก็กำลังดีค่ะ Bye bye say bye.
Bye bye. Bye bye.